สวัสดีครับผมครับรายการ Mister Bank เสียงศูนย์ MCPE วันนี้ก็จะมาโปรโมทช่องกันนะครับ ก็ยังไม่ครบ ยี่สิบ ก็จริงแต่พี่คนนี้เขาโปรโมทให้แล้ว เขาชื่อพี่ปอนะครับ
อะไร
ให้ ถ้าอย่าลืมกดติดตามเขาด้วยนะครับ ให้คุณเขียนว่า Mister PangPon MCPE แล้วให้แล้วคุณก็อย่าลืมกดปุ่ม สีแดงตรงนี้คำว่าติดตาม แล้วคุณก็กด
เออ
กระดิ่งรูปตรงกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆของ พี่เขานะครับ
อะไรอีกอะ
โอเค ส่วนพี่เขาก็ ทำคลิปมาแล้วหลายคลิปนะครับ เก้าคลิปได้ โอเค มีลายเรนเจอร์ด้วยนะ
อะไรนะ
มีมีลายเรนเจอร์ด้วยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เข้าไปกดติดตามพี่เขาด้วยนะครับ